มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเราทำการสำรวจ 2 มิตินะครับ มิติแรกก็คือความดัชนีความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจ ซึ่งก็คือฝั่งของอุปทานหรือว่า supply side นะครับ ฝั่งของผู้ผลิตก็คือ สมาชิกหอการค้าทั่วประเทศนะครับ ซึ่งเราสำรวจแล้วเนี่ยเราสำรวจจากทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ จากกลุ่มของประธานหอการค้ารองประธานหอการค้า แล้วก็กลุ่มสมาชิกนะครับ ซึ่งทุกภาคพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าสิ่งที่เขากังวลและสิ่งที่ประสบอยู่นะครับ ก็คือสถานการณ์ของภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับ และต้นทุนการประกอบการที่สูงขึ้น และกำลังซื้อที่หดหายลง ขณะเดียวกันกำลังซื้อที่หดหายลงเนี่ยก็แยก2ส่วนก็คือ การค้าการขายภายในจังหวัด กับภาวะของการค้าการบริการที่ผูกพันกับตลาดท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งก็จะมาจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งทุกภาคเนี่ยนะครับเราก็ถามทั้งสองส่วนก็คือส่วนของการจับจ่ายใช้สอยก็คือฝั่ง demand การบริโภคการค้าการลงทุนอะไรพวกนี้นะครับ กับฝั่ง supply ก็คือภาคเกษตร ภาคอุตสาหกรรม ภาค <coughs> บริการ ภาคการค้าชายแดน ซึ่งทุกภาคตอบเหมือนกันนะครับ ก็คือซึมตัวลงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ความเชื่อมั่นก็ลดลงเป็นเดือนที่2นะครับ ต่อเนื่องกัน ดัชนีทุกดัชนีเนี่ยบ่งชี้ว่าสถานการณ์ไม่ปกติทุกภาคส่วนนะครับ ยกเว้นนะครับการท่องเที่ยวในภาคใต้กับภาคตะวันออก ซึ่งถือว่ายังอยู่ในอาการปกติ ภาคอุตสาหกรรมก็คือผลผลิตของภาคอุตสาหกรรมการจัดการผลิตในภาคอุตสาหกรรม ถือว่าใช้ได้ในแทบทุกภาคนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการค้าการบริการอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ในภาวะไม่ปกติคนไม่จับจ่ายใช้สอย นั่นคงเป็นส่วนที่เราทำดัชนีความเชื่อมั่นของผู้ผลิตนะครับ หรือว่าภาคการค้า นั่นก็คือลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่2และสถานการณ์นั้น นักธุรกิจขาดความเชื่อมั่น อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของทางด้านดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเราทำมาตลอดนะครับ 29 ปีนะครับ ก็พบว่า <coughs> ความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยปรับตัวลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่3นะครับ และก็เป็นระดับความเชื่อมั่นที่ต่ำสุดในรอบ 7 เดือนนะครับ ปัญหาสำคัญมาจาก 2 เรื่องหลักๆ ก็คือ 1 ภาวะสงครามการค้า ซึ่งคนกังวลนะครับ และก็ 2 ก็คือสถานการณ์การเมืองที่เขารู้สึกว่ามันมีความเสี่ยงมากขึ้น นี่คือผลสำรวจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ
ค่ะ ประเด็นเรื่องของความกังวลใจต่อสถานการณ์สงครามการค้า แล้วก็เรื่องของสภาวะของเศรษฐกิจนะคะ ดูเหมือนว่ารัฐบาลเองก็จะตระหนักเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะอาจารย์คะล่าสุดทางคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจก็ได้ตัดสินใจที่จะปรับแผนการใช้เงิน โดยการชะลอโครงการแจกเงินดิจิทัลเฟส 3 ออกไป แล้วก็ใช้เงิน 1.57 แสนล้านเนี่ยจะไปใช้กับงบประมาณในการลงทุน 6 โครงการนะคะ ในมุมมองของอาจารย์ธนวัฒน์แล้วก็สิ่งที่เป็นข้อมูลซึ่งอาจารย์เก็บมาโดยตลอดเนี่ยนะคะ จะเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นความเชื่อมั่นได้หรือไม่ หรือว่าอีกด้านหนึ่งกลายเป็นเรื่องของการที่รัฐบาลนั้นปรับงบประมาณเนี่ยจะมีผลกับการใช้จ่ายการกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือว่าการสร้างความสามารถในการบริโภคให้กับประชาชนหรือเปล่าคะอาจารย์
<coughs> คือผมเชื่อว่าเราต้องบอกกันก่อนนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ของภาวะเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันเป็นภาวะที่ไม่นิ่งนะครับ การคาดการณ์เนี่ยทำได้ลำบากเพราะว่าเราไม่รู้สถานการณ์ที่ไทยจะเจอภาษีเท่าไหร่ และขณะเดียวกันเราไม่รู้ว่าทั้งโลกเนี่ยจะเจอภาษีในมิติไหนนะครับและทุกอย่างจะอยู่บนความไม่แน่นอนนะครับมหาวิทยาลัยการค้าไทยเนี่ยเราเคยประเมินตอนที่ สหรัฐอเมริกาเนี่ยตั้งกำแพงภาษีกับเม็กซิโกแคนาดานะครับและภาษีเหล็กกับภาษีน้ำ รถยนต์เนี่ยในช่วงแรกเราคาดว่าจะมีผลกระทบต่อการส่งออกของไทยเนี่ยประมาณแสนกว่าล้าน และพอเราเจอ reciprocal tariff เหมือนกับทั้งโลก 180 ประเทศเนี่ยเราคาดว่าจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยประมาณ 300,000 ล้านนะครับซึ่งก็หมายความว่า GDP เนี่ยจะย่อจากที่เราคาดการณ์ 3% เนี่ยลงไป 1-2% ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย <coughs> สำนักวิจัยต่างๆเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแล้วว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะขยายตัวอยู่ในกรอบของประมาณ 1% ถึง 2% เนี่ยเอาง่ายๆนะครับซึ่งล่าสุดสภาพัฒน์ก็ประกาศตัวเลข 1.8 นะครับก็ใกล้เคียงที่กระทรวงการคลังมองนะครับ จุดสำคัญที่เกิดขึ้นเนี่ยมันหมายความว่าเม็ดเงินที่จะหายไปจากระบบเศรษฐกิจเฉลี่ยประมาณแสนถึง150,000ถึง200,000 ล้านบาทเป็นอย่างน้อยจากการส่งออกและอาจจะผนวกในการท่องเที่ยวเนี่ย <coughs> การเติมเงินเข้าไป 1.5 แสนล้านที่รัฐบาลมีเงินงบประมาณอยู่และเติมเข้าไปชะลอดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยถือว่าตัวเลขที่เหมาะสมครับ เพราะนั้นเราจะเห็นนะครับว่าตัวเลขนี้มันช่วยประคองสถานการณ์ได้ให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยขยายตัวได้ใกล้เคียง
ค่ะ
2% เพียงแต่ว่ารายละเอียดของโครงการเรายังไม่เห็นเพียงแต่เห็นกรอบกว้างๆครับ
ค่ะ อืม ค่ะทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือความพยายามของรัฐบาลในการที่จะเจรจากับสหรัฐนะคะซึ่งน่าจะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ที่จะมากระทบกับเศรษฐกิจแล้วก็การส่งออกของเรานะคะตอนนี้น่าจะอยู่ในขั้นตอนของการรอการรับ คิวหรือว่าคือการจะไปเจรจากับสหรัฐอย่างเป็นทางการนะคะอาจารย์ธนวัฒน์ มีความคาดหวังมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็ประเมินทิศทางของการเจรจาการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐอย่างไรคะหลังจากที่ได้เห็นข้อมูลตัวเลขเบื้องต้นจากสิ่งที่เราเสนอให้กับสหรัฐนะคะ
จุดสำคัญก็คือว่า ตัวรัฐมนตรีคลังของสหรัฐนะครับก็คือสกอตต์ เบเซนต์เนี่ยได้พูดในเวทีนะครับที่ซาอุดิอาระเบียบอกว่าไทยเนี่ยมีข้อเสนอที่น่าสนใจ ผมคิดว่าสัญญาณตรงนี้เนี่ยการเอ่ยชื่อประเทศไทยบนเวทีเนี่ยมันก็คงจะมีนัยยะว่าอย่างน้อยเขาเห็นแล้วว่าไทยเนี่ยจะเจรจา และก็ยื่นข้อเสนอไปนะครับแต่เดียวกันเองเนี่ยสกอตต์เบเซนต์เองก็บอกว่าตอนนี้ประเทศต่างๆที่ไม่มีความจริงใจในการเจรจากับสหรัฐเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะได้จดหมายพูดถึงอัตราภาษีที่คุณจะต้องเสีย
ค่ะ
นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าไทยเองเนี่ยยังไม่มีข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ว่าเราจะเจอจดหมายนั้นแต่เราได้ข้อมูลข่าวสารว่าเราน่าจะเสนอเงื่อนไขและสหรัฐพอใจก็รอวันนัดนะครับอย่างที่ตั้งประเด็นไว้เพราะที่สำคัญมากๆเนี่ยคือภาคเอกชนกับภาครัฐเนี่ยได้เดินทางไปงาน Select USA ซึ่งก็ภาคเอกชนไทยกับภาครัฐก็ได้ไปพูดคุยกับ USTR แล้วก็ได้ไปคุยกับทางด้านสหรัฐอเมริกาในประเทศสหรัฐอเมริกาเอง ผมคิดว่าความคืบหน้าน่าจะดูดีอยู่เพราะข้อมูลข่าวสารยังไม่ได้บ่งชี้ในเชิงลบนะครับมีข่าวเจือข่าวบวกมาเพียงแต่ต้องรอดูว่าเราจะถูกนัดเมื่อไหร่และความคืบหน้าเป็นอย่างไรแต่ผมคิดว่าสัญญาณในเชิงบวกน่าจะเกิดขึ้นแล้วก็เราคงไม่เสีย reciprocal tariff สูงถึง 37% เราก็คาดหวังโดยรัฐมนตรีคลังก็พูดเองว่าคาดหวังว่าจะเสียแค่ universal tariff ก็คือประมาณแค่ 10% อันนี้ก็ต้องตามนะครับแต่ผมคิดว่าข่าวในเชิงบวกน่าจะเกิดขึ้นกับไทยได้ครับ
ค่ะแล้วส่วนที่เป็นเรื่องของปัจจัย กดดันนะคะอย่างหนึ่งเนี่ยที่เข้าใจว่ามีผลกับความเชื่อมั่นในช่วงของเดือนเมษายนนะคะจากข้อมูลที่ระบุเนี่ยก็คือกังวลใจกับการประมาณการเศรษฐกิจที่เติบโตต่ำนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางสสคยังประมาณการเติบโต 2.1% อยู่เลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางสสคเขาก็มีการปรับลดคาดการณ์เหลือเพียงแค่ 1.8% นะคะอันที่จริงกรอบล่างเนี่ย 1.3% เท่านั้นด้วยนะคะอาจารย์ครับยิ่งจะมีผลกระทบกับความเชื่อมั่นของทั้งนักธุรกิจและประชาชนในอนาคตไหมคะ
อ๋อมีแน่นอนฮะเรามหาลัยการค้าไทยเองเราก็ มองแล้วก็แถลงข่าวไปแล้วว่าเราคาดว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและผู้ประกอบการจึงเป็นขาลงนะครับ คือนี้เราแค่พูดสถานการณ์การเจรจากับสหรัฐนะครับ
ค่ะ
เรายังไม่ได้พูดถึงสถานการณ์จริงที่เศรษฐกิจไทยยังมีอาการซึมตัวอย่างต่อเนื่องและยังไม่ได้ถูกกระตุกกระตุ้นนะครับการลดดอกเบี้ยของธนาคารประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยปรับตัวดีขึ้นแล้วและก็ธนาคารเนี่ยภาคการธนาคารเนี่ยปล่อยสินเชื่อตอนนี้กระทรวงการคลังก็ขอให้ SFI นะครับสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ของรัฐเนี่ยได้มีการระบายเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจและก็ปล่อยสินเชื่อแต่เราก็ยังเห็นเสียงเรียกร้องจากภาคธุรกิจจากการสำรวจของ มหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยก็พบว่าภาคธุรกิจจะบอกว่าการเข้าถึงสินเชื่อเนี่ยก็ยังตึงตัวนะครับจุดต่อมาที่เราเห็นคือเมื่อวานเนี่ยถ้าเราพูดถึงเนี่ยจะกระชากถึงความเชื่อมั่นให้สูงขึ้นได้คือรัฐบาลประกาศเลยว่าจะมีมาตรการกระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเพราะรัฐบาลรู้อยู่แล้วว่าเศรษฐกิจไทยมีปัญหายังไง เมื่อวานเราเห็นแค่ว่าชะลอดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็กลุ่มคนก็ไปมองทางเชิงการเมืองว่าอย่างนี้ฐานเสียงจะเสียหายไหมแต่ก็ไม่ได้มองว่ารัฐบาลจะลงทุนในตรงไหนอย่างไรเม็ดเงินจะลงในระบบเศรษฐกิจเมื่อไหร่ซึ่งถือว่ามันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความเสี่ยงในระบบเศรษฐกิจนะครับและข้อที่3ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคเนี่ยชี้ชัดแล้วและภาคธุรกิจก็พูดนะครับก็คือการเมืองไทยซึ่งตอนนี้การเมืองไทยเนี่ยมันมีความสุ่มเสี่ยงต่อความไม่มั่นคง และถ้าเกิดมีปัญหาอุบัติเหตุเกิดขึ้นก่อนงบประมาณแผ่นดินจะออกเนี่ย และไม่สามารถดำเนินงบประมาณแผ่นดินได้ตามปกติเนี่ยเศรษฐกิจไทยจะเสี่ยงหนักขึ้นครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่บอกว่า กรอบล่าง 1.3% เนี่ยไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะครับและอาจจะต่ำกว่านั้นได้ถ้าความเสี่ยงในประเทศเนี่ยเกิดเพิ่มขึ้นอีกมากมายนะครับ
ยังมีอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะอาจารย์ตัวเลขล่าสุดนั้นก็ค่อนข้างสะท้อนถึงความอ่อนแอนะคะแล้วก็คืออันที่จริงแล้วเนี่ย ในแง่ของการท่องเที่ยวเนี่ยเท่าที่ดูจากข้อมูลของทางหอการค้าที่สำรวจมาเนี่ยเคยเป็นสิ่งที่คาดการณ์ถึงปัจจัยบวกนะคะในช่วงก่อนหน้านี้ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในไทยมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าสภาพความเป็นจริงในปัจจุบันและอนาคตก็ถูกคาดการณ์ว่าตัวเลขโดยรวมก็จะลดลงตัวเลขสำคัญจากกลุ่มจีนก็อาจจะลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะจะยิ่งเป็นปัจจัยลบเพิ่มเติมกับเศรษฐกิจไทยและความเชื่อมั่นของทั้งนักธุรกิจและประชาชนไหมคะอาจารย์
ก็คงต้องมีนะครับ คือจุดแรกก่อนเราเอามามองที่สภาพัฒน์แม้ว่าปรับประมาณการตัวเลขน้อยนะครับเหลือ 1.8% แต่สภาพัฒน์ยังคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาประมาณ 37 ล้านคนจาก 38 ล้านคนนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นณขณะนี้เรายังเห็นเลยนะว่าตัวเลขที่มองมันไม่เหมือนกันนะฮะจะมองว่านักท่องเที่ยวเข้ามา 34 หรือ 37 อันนี้คือช่วงที่กว้างอยู่ สิ่งสำคัญมากๆเราจะมีสถิติตัวเลขนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเราประเมินไว้อยู่แล้วนะครับก็ยังบวกเล็กๆอยู่แต่สิ่งที่เราจะเห็นคือนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเข้ามาน้อยตอนนี้สถิติเนี่ยก็ไม่ได้บ่งชี้สำคัญว่านักท่องเที่ยวหาย เพียงแต่ว่านักท่องเที่ยวจีนมาน้อยแล้วก็มันเป็นบวกน้อยสภาพัฒน์กลับคาดการรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
จากนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยจาก 1.69 ล้านเนี่ยมาเป็น 1.71 ล้านบาทดังนั้นเนี่ยสภาพัฒน์ก็ไม่ได้ตีความว่าภาวะการท่องเที่ยวเนี่ยจะมีปัญหากับระบบเศรษฐกิจไทย แต่ณสัญญาณณขณะนี้เนี่ยเราเห็นว่านักท่องเที่ยวจีนที่หายไปเนี่ยหนึ่งไปเวียดนามกับญี่ปุ่น นะครับและสองเนี่ยความกังวลเรื่องเกี่ยวกับการที่ถูกลักพาตัวความกังวลแผ่นดินไหวความไม่ปลอดภัยในไทยก็เป็นสิ่งที่แพร่สะพัดในหมู่นักท่องเที่ยวจีนอยู่ ดังนั้นจุดเหล่านี้เนี่ยมันก็ต้องให้กระทรวงท่องเที่ยวการท่องเที่ยวประเทศไทยทูตนะครับทูตพาณิชย์ก็ต้องไปแก้ไขข่าวแก้ไขข้อมูลนี้ได้แล้วก็ดึงนักท่องเที่ยวจีนกลับมานะครับผมว่ายังไงก็ต้องเร่งแก้ไขปัญหานี้นะครับเพราะว่าระยะยาวไม่ใช่เรื่องที่ดีเพราะว่าตอนนี้เนี่ย สัญญาณของนักท่องเที่ยวจีนที่วิ่งไปสู่ตลาดใหม่คือตลาดญี่ปุ่นกับตลาดเวียดนามเนี่ยก็ดีวันดีคืนนะครับแล้วก็ประเทศ เวียดนามกับประเทศญี่ปุ่นเขาก็พัฒนาการท่องเที่ยวให้สูงขึ้นดังนั้นภาคส่วนของรัฐบาลจำเป็นต้องมาคุยกับภาคเอกชนว่าทำอย่างไรที่จะดึงนักท่องเที่ยวกลับมาถือว่าสำคัญครับ
ค่ะส่วนภาคส่งออกที่เป็นหัวใจหลักนะคะในการเติบโตของเศรษฐกิจไทยนะคะสัดส่วนประมาณใกล้ๆ 60% ของ GDP ในช่วงของไตรมาสแรกนั้นยังดูดีนะคะยังเติบโตได้มากกว่า 10% ซึ่งก็ถูกชี้แจงว่ามาจากเรื่องของการเร่งการส่งออกเพื่อ ลดผลกระทบจากเรื่องของภาษีที่จะเกิดขึ้นจริงนะคะหลังจากนี้เนี่ยทางสภาพัฒน์ก็บอกว่าจะเป็นของจริงภาคส่งออกก็บอกว่าจะเป็นของจริงแล้วนะคะตัวเลขที่อาจจะชะลอลงไปนะคะหอการค้ามองภาพของคาดการณ์ตัวเลขส่งออกไทยอย่างไรบ้างคะ
คือตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนก็มองใกล้เคียงกันนะครับว่าภาคการส่งออกเนี่ยน่าจะโตประมาณ 1-2% มหาลัยหอการค้าไทยเคยมองว่าปีนี้น่าจะ 3 แล้วก็ลดประมาณนี้แหละครับ 1-2% นะครับซึ่งสภาพัฒน์ก็มองว่าส่งออกนะครับตัวของสินค้าเนี่ยก็น่าจะขยายตัวนะครับลดลงจากประมาณ 3% กว่าๆมาอยู่ที่ประมาณ 1.8% ประมาณนั้นนะครับ เพราะจุดแรกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Reciprocal Tariff ที่ถูกชะลอไป 90 วันเนี่ยถ้าที่มหาลัยหอการค้าไทยทราบก็คือว่าการส่งตู้คอนเทนเนอร์ตู้สุดท้ายเนี่ยนะครับจะตกอยู่ในช่วงประมาณปลายเดือนพฤษภาคมคือตอนนี้แหละครับ หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนจะไม่รู้แล้วหรอว่า ถ้าตู้คอนเทนเนอร์ที่ออกจากประเทศไทยในช่วงของปลายเดือนนี้นะครับโดยประมาณเนี่ยไปถึงสหรัฐ มันสิ้นสุดเวลาพอดีคือ90วัน ในระหว่างทางคือมิถุนาถึงกรกฎาเนี่ยทุกคนจะไม่รู้ว่าจะ quote ราคายังไง เพราะตัวเลขการส่งออกเนี่ยอาจจะปรับลดลงนะครับ แต่ว่าถ้าตอนนี้เนี่ยเราเกิดมีข่าวว่าเราได้ภาษีเบื้องต้นประมาณนี้ 10% นะหรือ 15% 20% และชะลอการเจรจาไปนะครับหรือว่าหยุดไว้ก่อนด้วยอัตราภาษีนี้เหมือนกับจีนอีก90วันเนี่ยตัวเลขการส่งออกมันก็ไหลต่อนะฮะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ณตอนนี้อย่างที่ผมบอกคือการคาดการณ์เนี่ยเป็นการคาดการณ์ที่ยากมากเพราะว่าสถานการณ์มันไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยครับว่าถ้าไทยถูก reciprocal tariff 37% ความเสียหายที่เกิดกับสถานการณ์ของการส่งออกก็จะหดหายไปอย่างน้อยแสนล้านบาทแน่ๆวงเงินจะหายไปแน่ๆฮะการขยายตัวก็จะต่ำและมันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเจอนะครับถ้าประเทศอื่นๆเจอเนี่ยมันก็ทำให้การค้าหดตัวทั้งโลกดังนั้นก็ต้องบอกนะครับว่าการส่งออกในช่วงครึ่งปีหลังจึงมีความเสี่ยงฮะแล้วก็อาจจะขยายตัวไม่สูงเหมือนกับครึ่งปีแรกครับ
ค่ะ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนแอของเรานะคะ ก็คือเรื่องของกำลังซื้อของผู้บริโภค เรื่องหนี้ครัวเรือนที่เราเผชิญอยู่ในอัตราที่สูงนะคะ แล้วก็สภาพัฒน์เองก็ระบุเหมือนกันว่าหนี้เอกชนก็เป็นตัวที่มีความเสี่ยง เพราะว่าอยู่ในระดับสูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในแง่ของ การสะท้อนจากการสำรวจนะคะ บ่งบอกเรื่องของความกังวลใจเรื่องหนี้อย่างไรบ้าง จะเป็นปัจจัยที่ซ้ำเติมการเติบโตของเศรษฐกิจที่อ่อนแออยู่แล้วยังไงบ้างคะอาจารย์
คือเรื่องหนี้เนี่ยเราสอบถามภาคธุรกิจนะครับคือเวลาเราถามภาคธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้สถานการณ์เศรษฐกิจของจังหวัดเขาเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นนะครับ เขาก็ตอบมาหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงที่ผมพูดไปตั้งแต่สถานการณ์ของ เศรษฐกิจโลกนะครับสถานการณ์กำลังซื้ออ่อนแอนะครับหรือว่าต้นทุนการผลิตสูงและก็ความไม่มั่นใจทางการเมืองและหนึ่งในนั้นที่ตอบมาแทบทุกเดือนก็คือประชาชนมีหนี้เยอะนะครับ ซึ่งสถานการณ์ของหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันก็เป็นสถานการณ์ที่ภาคเอกชนตอนนี้ก็เริ่มเจอเหมือนกันก็คือว่าเขาก็เริ่มมีรายได้น้อยลงคือบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์บาง sector เนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับเพราะเราจะเห็นว่าปีนี้ หลายบริษัทก็ตั้ง รัดเข็มขัด กำไรสุทธิอาจจะเบาบางลงเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นปีแล้วหรือปีนี้ที่เราเผชิญปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ยเพราะเรื่องเหล่านี้มันไปกระเทือนต่อกำลังซื้อหรือรายได้ของ พนักงานซึ่งจะเพิ่มขึ้นไม่มากโบนัสได้น้อยซึ่งเรื่องนี้มันเวียนกันหมดเนี่ยพอโบนัสได้น้อยรายได้มีน้อยนะครับก็จะต้องก่อหนี้เพิ่มนะครับสิ่งที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยสำรวจมาโดยตลอดคือประชาชนไม่ต้องการก่อหนี้ประชาชนก็ระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยซึ่งไปบ่งบอกถึงดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคและก็พยายามไม่ก่อหนี้หรืออยากจะก่อหนี้วงเงินบัตรเครดิตก็เต็มนะครับสินเชื่อก็เต็มในระบบต้องไปกู้นอกระบบซึ่งมีดอกเบี้ยแพงเขาก็ไม่อยากก่อหนี้ขณะเดียวกันเอกชนหรือธุรกิจที่อยากก่อหนี้แต่แบงค์ไม่ปล่อย ทำให้เราจึงเห็นนะครับว่าการแก้ไขปัญหาที่รัฐบาลนะครับโดยคณะ กรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยจะพูดถึงอันหนึ่งคือปล่อยซอฟต์โลนให้ SME นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลก็จำเป็นที่ต้องไปพูดคุยกับสถาบันการเงินเฉพาะกิจซึ่งรัฐบาลพูดคุยแล้วก็จะมีโครงการที่ช่วยเหลือ SME ผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจ SME ก็จะต้องไปประสานสถาบันการเงินเฉพาะกิจเบื้องต้นและก็หวังว่าทางประเทศไทยเนี่ยจะใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนปลนและแบงก์ก็จะ ปล่อยสินเชื่อได้ง่ายขึ้น อันนั้นก็คงจะเป็นสิ่งที่จะต้องทำในช่วง
ค่ะ สุดท้ายสิ่งที่เป็นภาพสะท้อนนะคะว่าทางประชาชนหรือว่าผู้ประกอบการนะคะต้องการให้ภาครัฐเดินหน้าทำเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะคะที่เรามีอุปสรรคหลายอย่างที่คุยกันมาตลอดทั้งช่วงรายการเนี่ยนะคะ อาจารย์ธนวัฒน์มองว่าสิ่งที่ควรต้องทำต้องแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนตอนนี้คืออะไร ต้องแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างกลางถึงยาวคืออะไรคะอาจารย์
คือเราสั้นก่อนนะครับ คือถ้ามีการยุบสภา ก่อนงบประมาณเสร็จเนี่ย เศรษฐกิจไทยจะมีงบประมาณแผ่นดินล่าช้าไป6เดือนถึง9เดือน อันเนี้ยเหนื่อยหนักแน่ เพราะเศรษฐกิจจะไม่ขยื่นเลยนะครับ ซึ่งการเมืองเนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญมากปัจจัยที่2นะครับอันที่1ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของมาตรการของสหรัฐอเมริกาว่าจะตั้งกำแพงภาษีกับเราอย่างไรซึ่งจะมีผลต่อทั้งโลกและต่อไทยนะครับอันนี้ความเสี่ยงที่1นะครับ เพราะฉะนั้นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็ควรจะออกมาอย่างรวดเร็ว และควรจะเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทำให้เกิดการใช้วัตถุดิบในประเทศและมีการจัดจ้างการจ้างงานทั่วประเทศเงินจะได้สะพัดนะครับ ใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเพราะว่านี่คือสั้นแน่ๆ สำหรับในเรื่องของปานกลางกับยาวเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่าความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยเนี่ยจะหดหายไปมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าภาคการท่องเที่ยวเราเด่นนะครับเพียงแต่เราจะเริ่มเห็นว่านักท่องเที่ยวบางกลุ่มอาจจะมองว่าไทยเองอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องการท่องเที่ยวคุ้มค่าไม่เหมือนเดิมหรือไม่ต้องหาให้ได้นะครับซึ่งก็ต้องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาเรื่องโลจิสติกส์นะครับในเมืองรองนะครับที่จะต้องให้มีการคมนาคมขนส่งสะดวกเส้นทางเดินทางง่ายเพราะว่าต่างชาติจะบอกทันทีว่าเดินทางเที่ยวในกรุงเทพนั้นง่ายมากเพราะมีรถไฟฟ้าและเขาไม่ต้องใช้ระบบของการที่จะต้องเช่ารถอะไรต่างๆเขาใช้ระบบการขนส่ง มวลชนนะครับซึ่งถ้าเราทำได้ก็จะเสริมการท่องเที่ยวระยะปานกลางขณะเดียวกันเนี่ยในระยะยาวเนี่ยการศึกษาการพัฒนาบุคลากรด้านไอทีการปรับโครงสร้างพื้นฐานการปรับโครงสร้างค่าไฟให้เราแข่งขันได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่จะต้องเตรียมเงินงบประมาณซึ่งรัฐบาลตอนนี้มีปัญหาที่ว่าจะเก็บภาษีให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้อย่างไรเพราะงบประมาณเราขาดดุลแล้วก็ รายได้ที่เราเก็บได้จากภาษีเนี่ยนะครับมันเป็นสัดส่วนต่อ GDP น้อยและเริ่มน้อยลงถ้าเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นโครงสร้างระยะยาวเนี่ยก็จะต้องปรับพอสมควรทั้งการระบบการจัดเก็บรายได้นะครับระบบการศึกษาระบบของ IT ซึ่งโลกยุคนี้ไปที่ IT และที่สำคัญครับก็คือแหล่งน้ำเกษตรกร ก็มีหลายเรื่องครับที่ต้องแก้ผมว่ารัฐบาลก็พอรู้อยู่นะฮะ